สวัสดีค่ะ ชีวิตมาดามขอสวัสดี คลิปนี้เป็น ฮอกสิเป็นคลิปที่สามเนาะ ฮอกกะเหตุอยากเว้าให้ฟังผู้ใดเข้ามาฟังกะ ฟังในเด้อถ้ามักก็ฟังต่อถ้าบ่มักกะอย่าสั่งกันเด้อ <laughs> อยากเว้าให้ฟัง กดติดตามให้แน่ มาดามบ่มีแนวเฮ็ดมาดามตกงานช่วงโควิดยังว่าก็เลยอยากมาเว้า ชีวิตให้ฟังมันมันอยู่เหงาๆอยู่ว่างๆกินข้าวฮอกก็แล้วเนี่ยอยากนอน หนึ่งข้าวเหนียวมาดามหนึ่งข้าวเหนียวอยู่ต่างประเทศ เอาของเขามานำตะบ้าน ซื้อมาแตาบ้าน บัดนี้เว้าฮอด เว้าฮอดตอนใด เว้าฮอดอันตอนอัน ออกจากบ้านปู่มาเนาะอีหล่าข้อยได้สามเดือนข้อยก็ บ่อยากอยู่นำเพิ่นข้อยอยาก ออกมาอยู่ข้างนอก มันก็เลยโทรหาย่าปู่กับย่าเพิ่นบ่ได้อยู่นำกันเนาะ ก็ เลาก็ว่ามาติล่ะ ก็เลยไปอยู่นำลาวซั้นตารางลาวแล้วก็ให้อาศัยอยู่แล้วเลยตนเนาะก็หลานลาว บัดนี้ก็อยู่ไปอยู่ไปก็เทิงทำงานนำเดะกลางคืนไปร้องเพลง บัดนี้ไปร้องเพลง สองทุ่มทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็สิเอาอีหล่าข้อยไปฝาก นำคนไว้นำ นำญาติของอั่นพ่อมันนั่นล่ะเขาก็เลี้ยงให้เขาใจดีเขาก็เบิ่งให้ บัดนี้ข้อยเลิกงานมาตีหนึ่งตีสอง ข้อยก็เลยไปตลาดเลยจั่งซี้เนาะไปซื้อผักตำนิล ซื้อข้าวซื้อหมูสิมาต้มให้ลูกมีแก๊สอั่นสีส้มๆบ้านเรานี่หวยน้อยแหม กับหม้อใบหนึ่งไว้ถ้าต้มให้ลูก ก็เลยไปซื้อยอมซื้อเอาได้เงินมาก็ ซื้อหมูซื้อหยังสิมาต้มให้ลูกบัดนี้ก็ ตีสี่ตีห้าผู้เลี้ยงเขาก็สิไปเฮ็ดงานเนาะ ก็ข้อยก็ต้องไปรับลูกไปเอาลูกมา มาไว้เช่าเช่าห้องอยู่ผู้เดียวกับลูก มันเอาลูกมากะมาต้มข้าวต้มน้ำลางเที่ย อยากนอนหลายจนแบบว่าเฮาก็เฮาเฮาร้องเพลงยามกลางคืนเนาะกลางวันเฮาก็เลี้ยงลูกบัดนี้ก็ ลางเที่ยเผลอหลับไปลูกข้อยก็ตกเตียงก็มีลูกนั่งกินขี้เจ้าของก็มีแบบว่าแม่คาแต่นอนลางเที่ยต้มข้าวไว้จนข้าวไหม้หม้อข้าวไหม้หมดจนได้ไปขอหม้อเขาใหม่ลางเที่ยมันมันรั่วมันหยังซี้แหมอู้ชีวิตเป็นตาหน่ายคัก บัดนี้ก็จั่งซั้นล่ะ เรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาบัดนี้ก็ ก็ทนก็อยากนอนทนบ่ไหวบัดนี้ก็เลย จ้างเขาเลี้ยงนำยามกลางเว็นบัดนี้ ยามกลางเว็นก็ไปจ้างข้างบ้านเขารับเลี้ยงให้จ้างเขาเดือนละ สองพัน กลางคืนนั่นญาติพ่อมันเลี้ยงให้เขาบ่เอาเงินนำเขาเลยตน บัดนี้ก็จ้างเขาเดือนละ สองพัน ยามกลางเว็นเนาะเพราะเจ้าของได้นอนแหน่จั่งซี้นะเจ้าของเอาลูกมานำนำญาตินั่นก็ ตีสี่ตีห้าไปรับลูกอุ้มลูกทั้งที่หลับๆอยู่จั่งซั้นน่ะพาดบ่ากลับมาห้องเจ้าของมาเบิ่งลูก ก็ต้มข้าวซักเสื้อผ้าซักผ้าอ้อมมาอิหยังซี้ซั่วสิได้นอนก็สวย ก็เอาลูก แปดโมงบ่แปดโมงเก้าโมงก็เอาอีหล่าไปส่งเขาคนเลี้ยงคนรับเลี้ยงอะพอห้าโมงสี่โมงห้าโมงแลงก็ไปรับมาจั่งซี้เป็นจั่งซี้แล้วก็บ่ได้ ค่าห้องก็ สองพันกว่านะสิค่ากินนะสิจั่งซี้เนาะก็พวงมาลัยก็บ่ค่อยได้เงินเดือนบ่มี ก็เลย เอ้อ เฮ็ดจั่งใดดีน้อบาดนี้ สิเฮ็ดจั่งใดน้อร่างกายก็บ่ไหว อุ้ยบ่ได้นอนจักเที่ยทั้งทำงานหาเงินทั้งเลี้ยงลูกจ้างเขาเลี้ยงมันก็บ่ได้นอนเต็มอิ่มเต็มหยังสี่ห้าโมงแลงก็ไปรับมาซั่วสิได้นอนก็สวยก็หยัง ซักผ้าตากผ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็เลยมาคิดเฮ็ดจั่งใดดีน้อ ถ้าสิเอาลูกไปไว้นำแม่เจ้าของอยู่ต่างจังหวัดก็ไกล มาคิดได้บัดก็กะว่ามันไกลมันสิไปหาลูกเรายาก ถ้าอยากปุ๊บปั๊บคิดฮอดลูกนอนตื่นขึ้นยามกลางวอกกลางเว็นยามคิดฮอดลูกก็ได้ไปหาลูก เลยจั่งซี้นะถ้าอยู่กรุงเทพถ้าอยู่บ้านนอกมันไปบ่ได้เดะแบบนี้ ก็เลยเฮ็ดจั่งใดดีน้อย่าเลาก็บ่เลี้ยงให้เดะเลาก็เฮ็ดงาน ก็เลยเหมาแท็กซี่เก็บเสื้อผงเสื้อผ้า เอาอีหล่าข้อยไปส่งไว้นำปู่คือเก่าบัดนี้ มันหมอสิได้อยู่ประมาณ แฮ่ๆขวบนี่ล่ะก็เอาไปฝากไว้นำปู่อีกเดี๋ยวมันก็จ้างเขาเลี้ยง จ้างเขาเลี้ยง จ้างเมียน้อยผู้ผู้อยู่กับเมียน้อยว่าซั่นเถาะแต่ว่าย่าแท้ๆอีหล่านี่เป็นเมียหลวง ก็จ้างเมียน้อยน่ะเลี้ยงแล้วเพิ่นก็ฮักอีหล่าข้อยนั่นล่ะแต่ว่าก็ให้เพิ่นนำค่านมค่าหยังสิจ้างเพิ่นเดือนละห้าหกพัน วันนี้เจ้าของก็ได้นอนเต็มตัวบัดนี้อยู่อพาร์ตเมนต์คิดฮอดลูกก็จั่งไปหา วันนี้ก็ พอ โดนไปโดนไป ก็บ่ไหวอยู่ค่าห้องค่าหยังเงินมันบ่ค่อยมีเนาะก็เลยได้ไปอยู่บ้าน บ้านฟรีบ่เขาให้อยู่ฟรีเขาก็มาอยู่ซะเขาบ่อยู่เขาก็เลยให้อยู่ฟรีเนาะ ก็ไปอยู่ก็ขายของนำขายกับข้าวกลางเว็นเลิกงานตีสองตีตีหนึ่งตีสองก็เลยไปตลาดซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวมาไว้แต่เฮ็ดขายยามกลางเว็น ซั่วสิขึ้นรถเมล์พร้อมเดะ ขึ้นรถเมล์พร้อมไปซื้อกับข้าวตลาดสดตลาดมาไว้ถ้าเราสิขายหยังไข่พะโล้บ่แกงเผ็ดแกงเขียวหวานหยังก็ว่าไป บัดนี้ก็ เอามาเฮ็ดซั่วสิได้หลับได้นอนมานั่งขายอีกโอ้ยข้อยปานข่อยเป็นผีคือเสียว่าเบิ่งสภาพข่อยเบิ่งก็บ่ได้จากข่อยผู้ ผู้ได้น้อยเป็นตาฮักจ้อยอลองของคือผีนี่เบิ่งก็บ่ได้บ่ไหวซะแล้วอีกบัดนี้ชีวิตนี่พี่น้องเอ้ยซะมันเป็นตาหน่าย ก็บ่ไหวอีกชีวิต ก็เลยเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้เจ้าของว่า ต้องหาทางออกที่ มันดีกว่านี้ บัดก็หม้องร้องเพลงเนาะ เขาก็มี หัวหน้านักร้อง เขาก็เว้าเรื่องอัน เขาก็เว้าเรื่องไปต่างประเทศ ไปต่างเว้าเรื่องไปต่างประเทศเด้กับ ก็บ่ได้เว้านำเขาดอกแต่ว่าก็หูฟังซี้นะบัดนี้ก็เลยได้ยินก็เลยว่าอุ๊ยข้อยไปนำแหน่ก็เลยว่า บัดนี้เลาก็เลยว่า โอ๊ยมึงสิไปเฮ็ดหยังเขาบ่เอามึงดอกมึงมึงแหล่โพดเลาก็ว่าจั่งซี้เนาะหัวหน้าหัวหน้านักร้องรู้จักกันนี่ก็เว้าหยอกกันนี่ก็หัว มันก็ว่าอุ๊ยข้อยไปนำแหน่ก็เลยว่า มันแล้วก็ว่าถ้ามึงสิไปก็ไปเฮ็ดพาสปอร์ตระวังสิอุ๊ยข้อยบ่มีเงินจักบาทก็เลยว่า ออกไปก่อนเนี่ยเขาสิใช้คืนให้ซุมเอเย่นต์เขาสิใช้ให้ว่าซั่น หือ ข้อยนี่ เป็นคนที่แบบว่า ผู้ใดขายตัวผู้ใดอิหยังซี้ข้อย ข้อยก็คิดรังเกียจเขาได้แบบว่าอุ๊ย ไปเฮ็ดอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ ก็ ก็บ่เชิงว่าไปดูถูกดูหยังเขาดอกแต่ว่าคิดในใจว่าไปทำทำไมอิหยังซี้นะ บัดนี้พอเข้าตาเจ้าของเข้าตาจนนะมามาดาม ไม่ไหวแล้วมาดามต้องตัดสินใจทำอิหยังจักอย่าง มาดามก็เลยขอไปนำเขาอ้ายหัวหน้านักร้องเลาก็เลยว่า มึงไปหาเงินมาไปเฮ็ดพาสปอร์ตซะก่อนเดี๋ยวเขาสิคืนให้ดอกระวังสิหัวหน้านักร้อง เจ้าของก็ว่าโอ้เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้จั่งสิมีเงินสิไปหาไสเนาะ ผู้ใดหมู่พวกก็บ่ค่อยมีก็เลย ขึ้นรถเมล์ไปหาพี่สาวไปหาเอื้อยเจ้าของ ก็เลยว่า หลวง กูบ่มีเงินกูสิไปประเทศนอกกูขอเงินกูยืมเงินมึงแหน่ก็เลยว่าจั่งซี้เอิ้นพี่สาวนี่เอิ้นหลวงเนาะ มันก็เลยมันก็เลยว่ากูก็บ่มีเงินมันก็ว่าจั่งซี้พี่สาวก็ได้ มันก็เลยยืมหมู่ให้หมู่ หมู่พี่สาวนั่นหมู่พี่สาวก็ใจดีเดะบ่มีเงินคือกันแต่ว่าถอดสร้อยให้ไปจำนำเลยให้ข้อยเอาไปจำไปเฮ็ดค่าพาสปอร์ต บัดนี้ก็ พอได้สร้อยไปจำแล้วก็ อ่ะได้เงินมาแล้วก็ไปเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ กงสุลหลักสี่เนาะถนนแจ้งวัฒนะกงสุลสิอยู่หั้นไปเฮ็ดเรียบร้อย ก็เลยไปดูหมอบัดนี้เอื้อยก็พาไปป่ะกูสิพามึงไปดูหมอเอื้อยก็เลยว่า ป่ะไปก็ไปก็เลยว่าก็เลยพากันขึ้นรถเมล์ไปดูหมอต่อเนาะ จากคัน จากเฮ็ดพาสปอร์ตแล้ว พอไปดูหมอหมอก็ว่า ก็บอกเขาว่า ข่อยอยากไปต่างประเทศมันสิดีบ่หยังสิคนคนไทยเฮาไปเบิ่งไปดูหมอก็สิเฮ็ดจั่งซี้แหละเนาะ มันก็เลยไปพ้อหมู่อีหนึ่ง มันก็ว่าอ้าวพี่มาทำอะไรมันก็ว่าเนาะ ว่าสิมาดูหมอก็เลยว่าพี่จะมาดูหมอพี่จะไปต่างประเทศก็เลยว่าเอาพี่จะไปประเทศไหนพี่จะไปประเทศสิงคโปร์ก็เลยว่าจั่งซี้ อ้าวหนูเพิ่งกลับมาเนี่ยพี่ไปกับใครมันก็ว่า ไปกับเอเย่นก็เลยว่าสิใครเอเย่นจัก พี่ไม่รู้จักก็เลยว่าสิ มันก็เลยว่าบัดนี้เป็นจังบุญเด้มันก็เลยว่าพี่พี่อย่าไปกับเอนะมันไม่ดีแค่สิงคโปร์นี่ไปเองก็ได้วางสิเขามีค่าเครื่องบินไปเองเดี๋ยวหนูจะแนะนำให้ไปพักตรงไหนไปยังไงอะไรยังไง เจ้าเสียบอกว่าข่อยนิสัยข่อยนี่ เป็นคนที่บ่มักคนเอาเปรียบเป็นคนที่บ่มักอยู่ใต้ไผแล้วก็เป็นคนบ่เอาเปรียบไผ มาดามจะเป็นคนไม่เอาเปรียบคนนะมาดามจะต้องทุกอย่างจะต้องแบบเขาก็เป็นคนเราก็เป็นคน เราจะเราเท่าเทียมกันเฮาบ่ไปว่าเขาบ่เอาเปรียบเขา จังซี่นะแล้วก็บ่มักอยู่ใต้ อำนาจไผไผอย่ามาบังคับบ่มัก อีหล่าน่ะมันก็เลยว่า หมู่นั่นรุ่นน้องเนาะมันก็เลยว่ามาหนูจะบอกให้จะไปยังไงพักยังไงที่ไหน มันก็เขียนให้เลยได้ไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอืมบาดนี้พอได้ พอได้ข่าวๆว่าไปจั่งใดมาจั่งใด บ่ย้านเด้บาดนี้ก็เลยพอดูหมอแล้วก็คุยกับเอื้อยว่า หลวง กูสิไปเอาเงินทางใดไปซื้อค่าตั๋วเครื่องบิน ถ้าสิไปเองคือ หมู่มันบอกว่าหั้นก็เลยว่า คืออีเอมันบอกว่าหั้นซึ่งหมู่ชื่อเอเนาะคืออีเอมันบอกว่าหั้นเนาะกูสิไปจั่งใดก็เลยว่ากูบ่มีเงิน เอื้อยก็เลยว่ามึงขึ้นเมียไปไปยืมเงินนำพ่อลุง เอื้อยก็เลยว่าเด้ไปยืมเงินนำพ่อลุงขึ้นเมียไป มันก็เลยว่า บัดนี้เขาก็เลย นั่งรถ กลับบ้านเลย กลับบ้านนอกเลยมื้อนั้น ก็ไปยืมเงินพ่อลุงแล้วก็ไปเบิกให้จากธนาคารให้สามหมื่น สามหมื่นบาทตอนนู้นสัก ยี่สิบกว่าปี บัดนี้ก็พอ พอได้เงินมาแล้วก็ ลงมากรุงเทพก็ไปซื้อตั๋วครั้งแรกที่ซื้อตั๋วนะคะมาดาม นั่งสายการบินคาเท่แปซิฟิกค่ะ จาก บี เค เค สิงคโปร์ค่ะ ราคา หกพันสองร้อย มาดามยังจำได้เลยราคาเครื่องบิน ซื้อกับเอเย่นที่อยู่ตรงข้าม หม่องเฮ็ดพาสปอร์ตสมัยตะกี้ ตรงพาสตรงข้ามพาสปอร์ตมันจะเป็นค่ายทหารเด้ เอ่อสรรพวุธหรือปตอพันสี่นี่แหละบ้านทหารมันอยู่นั้น บ้านนี้ก็ พอได้ พาสปอร์ตแล้วซื้อตั๋วแล้วสิไปได้บ้านนี่ มาดามจะไปแล้วนะ แต่ว่าก็ คิดหลายอยู่แต่ว่าเป็นคน ถ้ามาดามคิดจะทำแล้วมาดามต้อง ทำมาดามต้องไป มาดามใจใจใหญ่ใจถึงแต่ว่าจะเป็นคนรอบคอบนะจะเป็นคนไม่ จะเป็นคนไม่ ขาดความยั้งคิดนี่บ่จะคิดอยู่แต่ว่าใจกล้าใจถึงไม่กลัวอะไร มาดามกลัวอยู่อย่างเดียวคือผีค่ะในโลกนี้กลัวอย่างเดียวคือผีกลัวมากกลัวขึ้นสมองกับผีไม่ได้เลย ผีกลัวมากแต่ว่าอย่าง อย่างอื่นในโลกนี้มาดามไม่กลัว มันพอได้ตั๋วได้ พาสปอร์ตได้หยังเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อย ไปหาลูกได้บัด ก็ไปหาลูกไปหาอีหล่าไปบอก ปู่กับแม่ย่าน้อยนั่นว่า ข้อยสิไป ทำงานสิงคโปร์เด้อ ข้อยเบิ่งลูกข้อยนี่แต่ว่าไปสิงคโปร์บ่ได้ไปได้โดนดอกไปอาทิตย์หนึ่งสิบสี่วันแล้วก็ เขาก็ให้กลับเขาบ่ได้ให้อยู่โดนดอกอย่างเต็มที่ก็ไปต่อได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างฟุกๆจังซี่นะ ก็บอกแล้วว่าข้อยสิไปทำงานประเทศสิงคโปร์ แล้วก็ห่อหุงข้าวให้ ห่อ บักเขียให้ข้อยนี่สิเป็นคนมักบักเขียเปาะที่สุด <laughs> กินเล่นๆก็ได้บักเขียเปาะเป็นคนมักกินบักเขียเปาะมาแต่น้อย บัดนี้ก็เราก็ทอดหมูให้ บักแตงกวาสองสามหน่วยยัดใส่ถุงข้าวให้ใหญ่บักใหญ่ถุงบักใหญ่เลยถุงก๋วยเตี๋ยวฮ้อนบ้านเฮานั่นเราก็ยัดใส่ให้เลยเด้ กะ กอดลูกกอดหยังซี่ล่ะ คิดในใจก็ไหว้พระไหว้หยังเนาะหยิบขี้ดินแม่ธรณีใส่หัวไปใส่มาใส่ข้อยสิเป็นคน หยิบขี้ดินใส่หัว สิไปแล้วเด้บัดนี้มาดามเก็บเสื้อผ้าแล้วเด้ ตอนต่อไปนะคะตอนหน้ามาดามจะมาเล่าให้ฟังอีกว่าเป็นยังไง ไปเจออะไรมั่งไปยังไงทำยังไง ลงเครื่องยังไงขึ้นเครื่องไงเดี๋ยวมาดามจะมาเล่าให้ฟังเด้อคลิปหน้าเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดเด้อธรรมักค่ะอย่าลืมกดติดตามมาดามเด้อธรรมักมาดามสวัสดีค่ะปิดแล้วนะคะ